ตามด่วนครับ ตาม อ.ชัยยา ไปแล้ว
ด่วนด่วนท่านผู้ชม ด่วนด่วนด่วนครับผม ทราบข่าวว่าอาจารย์ชัยยาเพิ่นสิปล่อยตัวเลขมื้อนี้ นี่กำลังเดินทางครับผม อ้ายพองพองนะครับ ถือโทรศัพท์ข้างหนึ่งแล้วก็ข้างหนึ่งนะท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวตามไปนะครับเด้อนะครับ
ครับ ขับรถมือเดียว
ขับรถมือเดียวครับ เพื่อสิตามตัวเลขครับ
ตามตัวเลขอาจารย์ชัยยานะครับ
ไปรอเพิ่นนำกันนะครับ ว่าเราจะมาแบบใดทางใด ได้ยินข่าวว่าอยู่วัดพระแท่นนี่
ตอนเนี้ย
ครับ หยิบลอตเตอรี่อยู่วัดพระแท่น คิดว่าจะมานี่นะครับ เพราะว่าเป็นจุดสุดท้ายของอาจารย์ชัยยาจะมานี่นะครับ
เขาบ่ได้แบกมาเห็นเนาะ
ครับ
เขาแล่นเตลิดมาเลย
ครับ เพราะว่าเฮาถ้าไลฟ์สดช่วงนี้ฮะ อาจารย์ชัยยาเห็นเฮาไลฟ์สด เราอาจจะหนีจาก
แม่นนั่นแหละ
<laughs> ทำไมก็เลยห้ามว่าบ่ต้องไลฟ์สดนะครับ
เราบ่ให้ถ่าย
ครับ
เอาแต่ตัวเลขนำ
เรา ถ้าบ่ได้ถ่ายเฮาก็เอาแต่แนวทางตัวเลขเฮาก็
นะครับ เห็นบ่ครับ ฮะ
อยู่กุดแห่ของเขาจะมาแหม
อยู่ไสครับ
เอ้า ไปบ่ได้อยู่นี่เพิ่นมา
เอาเพิ่นมาวัดนี่แหม
ข้อยบ่ได้อยู่ ข้อยขายอยู่กุดแห่พุ่นน่ะ
โอ้ แน่ เจ้าของก็มา
เออ
วันนี้เพิ่นไปไส
พุ่นวัดศิริพร ได้ยินแต่คนว่า
โอ้
โอ้ เราอยู่วัดศิริพร
ตัวนี้พุทธไปวัดศิริพรแล้วบ่
แต่ว่า
ผม
อยู่แต่ผัวเรา ผัวเราบ่ค่อยเว้าดอกพูด นี่เราก็บ่เว้าอีหลีนี่
แล้วคือบ่เว้านอนเนาะ เราหัวอยู่คือบ่เว้าเนาะ
เว้าให้แน่จักหน่อย
เว้าให้แน่จักหน่อย
เพิ่นซื้อตัวใดเนาะ
ตัวใดครับ
เพิ่นหยิบ 12
หยิบ 12
หยิบ 12
โอ้ยนะครับ เราหัวกระเบ้าให้ว่าที่นี่ ครับ เราฮู้อยู่แต่เราบ่ปาก
หยิบ 12
กับอีหยังอีกจ้ะ
ผมมีแต่ทอน
มีแต่ทอนี่
เพิ่นหยิบไปหลายครับ เพิ่นหยิบไปจักใบ
เป็นอยู่แผงน้ำพอมีอยู่ห้าใบ
ห้าใบ
มีห้าใบ ห้าใบ มันมีหลายกว่านั้นก็สิเอาหมดแม่นบ่
ครับ
นะครับ
นะครับผม เราจะไปติดตามนะครับ อาจารย์ชัยยานะครับ ที่วัดสิริพรนะครับ ผม สิริพร สิริพรอำไพวงศ์บ่เหรอนะครับนะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ หลังจากเราหลงส้นนะครับ อาจารย์ชัยยาไปที่กุดแห่ไม่เจอนะครับ มาที่วัดพระแท่นก็ไม่เจอ เดี๋ยวมาสอบถามพ่อค้าลอตเตอรี่นะครับ บอกว่าเห็นหยิบลอตเตอรี่ 12 แล้วจะไปปล่อยอยู่ที่วัดสิริพรนะครับผม เดี๋ยวเราไป
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับผมสวัสดีนะครับผมเราก็ได้เดินทางมาครับ ถึงวัดพี่นางสิริพรอำไพวงศ์แล้วนะครับ คุณพี่สิริพรอำไพวงศ์นะครับ เราก็จะเดินทางมาตามอาจารย์ชัยยาตัวเลขอาจารย์ชัยยานะครับ มาถามเดี๋ยวมาถามคุณแม่เดี๋ยวแม่เจอว่าฮะแม่คุณแม่เห็นไหมครับ
อย่าเว้าอย่าเว้าแห้งเด้อ
เนี่ย
เพิ่นให้21
เพิ่นให้21
21
ฮะ
เอาจะบอกแห้ง
เนี่ย
บอกแห้งเลยนั่ง
มีบอกแห้งมาครับ
แล้วก็
21 21
21 21
21
21อาจารย์ชัยยาให้ 21
บอกแล้วครับ
เจ้าเว้าแห้งหยังเด้อ
นะครับเพิ่นไปแล้วบอกเพิ่นกลับแล้วบอก
กลับแล้วจ้า
โอ้ยบ่ทันนี่คือเก่านะครับเนาะ
ถามแม่
ว่าบ่ทันนี่คือเก่า
ได้ลักษณะแบบใดการได้ของตัวเลขของเพิ่น
บ่ทันนี่คือเก่า
ลักษณะแบบใดบ่ต้องบอกตัวเลขก็ได้บอกแค่ว่าเพิ่นจับเลขหรือว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดครับแม่
เพิ่นบ่ปากเด้อ
จับ
เพิ่น
เพิ่นบ่ปาก
เพิ่นเฮ็ด
เขียนใส่มือไผแม่
เขียนใส่มือ
เลขจังซั่นเลขจังซั่น
โอ้เขียนใส่มือพ่อพาม
พ่อพรามอยู่บ่แม่นี่
จ้าอย่าเว้าแห้งเด้ออย่าปากเด้อหมู่เจ้าอันนี้ล่ะเว้าค่อย
ตัวใดเขียนไหมเขียนไหมซ่าซ่าซ่าอีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึง
2
1
21
21ค่ะท่านผู้ชม
ครับ2112นะครับผม2112ครับ2112นะครับผมครับ
เพิ่นซ้ำซื่อ
ซึ่งอาจารย์ชัยยาก็เดินทางมาที่วัดพี่นางสิริพรอำไพวงศ์นะครับผมนะครับก็
เพิ่นไปโดน
เพิ่นกลับแล้วเพิ่นกลับไปแล้วกลับไปแล้วนะครับแล้วก็มาซึ่งเราก็เดินทางมาไม่ทันนะครับบ่ทันอีกคือเก่าฮะ
เพิ่นบอกว่าคุณแม่ว่าเพิ่นมาจากวัดใดแม่เพิ่นมาจากไส
เพิ่นเคยมาหาปู่ย่าอยู่นี่
ครับ
ปู่ย่าที่โตเพิ่นมากราบมาไหว้ค่ะก็มาหาพ่อพามนี่
ครับ ครับ
สิมาประจำเพิ่นพ่อสิริพรอยู่
ครับเพิ่นมาพ่อครับเหมือนคุณสิริพรอยู่นะครับ
จ้ามาพ่อสิริพรอยู่
ครับบัดนี้เพิ่นบอกกับสิริพรบ่ครับ
เพิ่นขึ้นไปเว้ากันอยู่ทั้งเทิงพุ่นล่ะ
เพิ่นแต่ว่าแม่บ่ได้ยิน
บ่แม่ขายลอตเตอรี่อยู่พี่
โอ้แม่ขายลอตเตอรี่
เพิ่นก็เลยเขียนใส่มือแม่ว่าครับเป็นทำท่าเขียนบ่ครับ
ไม่ได้เขียนใส่มือให้แม่แต่เขียนใส่มือให้พ่อพาม
เขียนใส่มือพ่อ
เพิ่นมาหยิบลอตเตอรี่
อ๋อครับครับซึ่งอาจารย์ชัยยานะครับ ผมเขียนใส่เพิ่นเขียนใส่มือพ่อพามนะครับ21ครับ21ครับ
มีผู้หญิงติดตามเพิ่นมาแต่ไม่ออกเฒ่าแล้วล่ะผู้เฒ่าแต่ตอนนี้ละ
อืม
เพิ่นเอาลายบ่แม่เอาหมดบ่มันบ่มีเด้
โอ้บ่มี
มันกระดังก็หนานั่นเด้
อืมนะครับ
12
อย่าเว้าแห้งเราซ้ำเอา
อ๋อเพิ่นไปบ่แห้งมันซ้ำใส่หูไหมครับ
21เด้อค่ะท่าน
เขียนแบบใด
12
21
21
<laughs>
อย่าบ่แห้ง
ขอโทษหลายๆแม่ผมบอกแห้งขอโทษหลายๆนะครับเด้อ
ผมตื่นเต้น
อ่า
ตื่นเต้นก็เลยเว้าแห้ง
คนละช่องมันก็เลย
2112ค่ะท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่หยิบไปแล้วบ่แม่
แม่ละจ้าแม่แล้ว
เมื่อแล้ว
อาจารย์ชัยยานะครับ เขียนใส่มือพ่อพราหมณ์นะครับ ผม21นะครับนะครับนะครับ
เพิ่นสิให้เวลา
ซึ่ง เป็นที่แน่นอนยืนยันนะครับ ผมตัวเลขของอาจารย์ชัยยานะครับ ได้เป็น 2112 นะครับ
ไปเลยมันเหมือนกันหนานั่น
หมดก้อนบ่อีแม่
หมดแล้วบ่แม่
เกี้ยงแผงแล้วบ่มันเกี้ยงแผงแต่อันวันเกิดอันพี่ยุทธเนี่ย เกิดไม่ยกลงเนี่ย
โอ้
เอาวันเกิดเพิ่นพอดีบ่ค่ะ
ว่าแม่พี่ไซเป็น
วันเกิดนายก
ค่ะ
วันที่ 21
วันที่เท่าใดก่อนแม่
หืม
วันที่เท่าใดก่อนนะวันเกิดเรา
วันที่ 21นี่
วันที่ 21
เอายืนยันเนาะแม่เนาะยืนยันตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ยืนยันตัวนี้เด้อครับท่านผู้ชมครับยืนยันแม่พูดหน่อยยืนยัน
เลข
ยืนยันตัวนี้เนาะ
จ้าจ้า
ยืนยัน
ขอทางนี้ได้คนกับสร้างขอทางนี้นำนะ
โอ้
ยืนยันครับ21ครับยืนยันนะครับยืนยันตัวนี้ครับ2112ครับ2112ครับเอา
คุณแม่เห็นหรือไปครับ เห็นคุณแม่เว้าหรือไปบางเมื่อกี้นี่
นี่บ่ตัวเลขอาจารย์ชัยยา2112นี่เด้อครับผมตัวเลขอาจารย์ชัยยานะครับเนาะเพิ่นให้มาแล้วนะครับเนาะนะครับ ซึ่งเพิ่นก็เดินทางมาที่วัดครับ วัดป่าสว่างธรรมนะครับหรือว่าวัดศิริพรนะครับคุณพี่นางครับ พี่นางศิริพรอำไพวงศ์นะครับผมอำไพพงศ์นะครับพี่นางนะครับพี่นางศิริพรอำไพพงศ์นะครับเนาะซึ่งอาจารย์ชัยยาเพิ่นก็ได้เดินทางมาที่วัดนะครับก็ได้มาเขียนตัวเลขใส่มือพ่อพามนะครับนี่ครับผมวัดป่าสว่างธรรมครับพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะครับเบื้องบรรยากาศนะครับบริเวณรอบวัดนะครับเนาะได้มาแล้วนะครับเนาะได้มาแล้วโอ้เห็นครับไปถามพ่อพามก่อนถามพ่อพามก่อนพ่อพามบ่พ่อพามครับเดี๋ยวมายืนยันนะครับ ยืนยันยืนยัน
แม่นครับ
ครับยืนยันครับยืนยันกับพ่อพามนะครับ
สวัสดีทุกคนทุกท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ได้ยินว่าเพิ่นเขียนใส่มือให้พ่อแม่นอีหลีบ่จ้าแม่นบ่
โอ้โอ้นี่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 
สอง
เห็นซ่าพ่อเห็นซ่านะครับ
เอาพ่อซ่าซ่านี่
ครับเห็นซ่านะครับ
อะไรก่อน
เออ2 1 2 1 2
เดี๋ยวไม่เห็นหรอกครับ
ว่าเขา
เห็นแต่ว่า
ฮะ
เขียนว่า21ครับ
ครับ21เพิ่นเขียนให้
พ่อพราม
ภาพอาจจะมืดนะคะ
มากันเยอะมากันเยอะ
ค่ะมากันเยอะ
ก็มาอาจารย์ชัยยาแล้วก็หลายๆคนมา
หลายคันรถมันบ่ครับ
บ่ครับมาขั้นเดียวอะไร
คันเดียว
6-7 คนประมาณนี้แหละแต่มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงมีแต่สาวๆมา
มีแต่
มีแต่สาว
มาแกก็ตามแกไปตลอดนั่น
ค่ะ
ประมาณกี่โมงครับ
ก็ ประมาณบ่ายโมงเนี่ย
บ่ายโมง
บ่ายโมงเพิ่นมาถึงนี่แล้วสิครับ
มาถึงแล้วแกก็ลงไปกราบไหว้สักการะบูชา องค์พระพุทธปางนาคปกอยู่ด้านล่าง
ครับ
กราบเสร็จแล้วแกก็เดินรอบสามรอบ แล้วแกก็ขึ้นมานี่ไปถ่ายรูปกับสิริพรแล้วแกก็ไป
แล้วก็เขียนให้คุณพ่อใช่ไหม
อันนี้แหละที่ผมว่าเนี่ยเขียนแบบนี้แบบนี้แหละ
ครับ
พ่ออย่าเขียนเร็วไหลค่ะ
ช้าๆ ช้า
ช้าๆ เนี่ยค่ะ ลองเขียนช้าๆ หน่อยค่ะ
เขียนแบบนี้ไง
กับอายุเล่า 67
โอ้ 21 ครับ
ชัดเจนแล้วนะคะ ชัดเจน
พ่อจะซื้อลอตเตอรี่บ่เมื่อกี้นี่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว เกลี้ยงแผงแล้วนะคะ
เขียนไม่ให้หนูด้วย
ชัดเจนนะครับผม ตัวเลขของอาจารย์ชัยยานะครับ 21 นะครับ 21 นะครับ 21
ครับ โอ้ย แต่ว่า
21 นะครับ
เริ่มเลข 2 กับเลข 5
นี่ นี่ นี่
ไปถามคุณ มาถามคุณพ่อ ซึ่งเป็นผู้ชายของคุณสิริพรนะครับ เดี๋ยวนี้อยากเห็นคุณสิริพร เรามีโอกาสไหม
นี่ครับผม 21 นะครับ ตัวเลขของอาจารย์ชัยยานะครับ 21
ถ้าแกอยู่แกจะจับไมค์พูดเหมือนกัน เชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญทำกุศล ร่วมสร้างร่วมอะไร
21 นะครับ 21 นะครับ ตัวเลขอาจารย์ชัยยานะ ยืนยันนะครับ ยืนยันนะครับ เป็นยืนยันเป็นที่แน่นอนนะครับผม ตัวเลขของอาจารย์ชัยยานะครับ มาที่วัดนะครับ พี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะครับ มาเขียนตัวเลขใส่มือพ่อพราหมณ์นะครับ เขียน 21 นะครับผม อ่ะ นะครับผม
ไว้คนละใบสองใบนะครับ
ผมเป็นพ่อพราหมณ์อยู่นี่หลายปีแล้ว เป็น 20 ปีแล้วมั้ง
เท่านี้
ตั้งแต่วัด
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวก็รอ
อยู่นี่หมด
เดียวโคโลค่ะ 21 นะคะ ตัวเลขคุณชัยยานะคะ
มาเปิดบุญองค์ปู่เหยียบไว้ให้
ครับ ครับ
มาให้ปู่เหยียบให้
แกอาจจะมาอีกก็ได้
ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่ เพราะวันพระแกจะมาประจำ
โอ้ ปกติวันพระแกจะมาใช่ไหม
มาขอพรเนี่ย มาขอองค์ปู่
ให้ปู่เหยียบเอาไว้ให้
ครับผม
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็ฟังเสียงคุณพ่อเพิ่นเว้าให้ฟังเป็นจังซั่นครับ คุณชัยยาก็มานี่แน่นอน ก็มาเขียนใส่มือให้คุณพ่อก็คือ 21 ครับ ตัวเดียวครับ ชัดเจนนะคุณพ่อเนาะครับ
ครับ
เพิ่นเขียนให้
เขียนให้พร้อมแล้วครับ
เขียนให้ครับ
เอามือเขียนก็บ่ได้ใส่ปากกา
ไม่ได้ใส่ปากกา
ไม่ได้ใช้
มือสัมผัสมือ
มือกับมือเนาะ
มือต่อมือ
มือต่อมือ
ไม่ได้มีปากกาให้
มือต่อฝ่ามือ
ครับ
ครับ นิ้วมือต่อฝ่ามือครับ
แบบนี้ก็จบ
ครับ
ไม่ได้มีปากกาเขียนให้หรอก
ครับ
แล้วแกก็รีบไปด้วย แกไปอีกหลายวัด
ครับ
ไม่ค่อยพูด
ครับ
ก็พูดแค่นั้น ไม่ได้พูดเลย มีแต่ <laughs> ไม่ได้พูด
แกก็ออกหล่อๆ
ครับ
ครับ ก็
สวยๆ หน่อย
ยืนยันนะครับผม ตัวเลขของอาจารย์ชัยยานะครับผม เขียนใส่มือพ่อพราหมณ์นะครับ เป็น 21 นะครับผม อ่ะ นะครับ ก็ทุกท่านถ้าชอบนะครับ ตัวเลขของอาจารย์ชัยยาก็นำไปลงทุนได้นะครับ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับผม นะครับ ตัวเลขของอาจารย์ชัยยานะครับ
ภูมิตามมาตรการป้องกันโควิด 19
ใจเย็นชัดเจนนะครับผม นะครับ นะครับผม ตัวเลขของอาจารย์ชัยยาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เป็น 21 นะครับ หลังจากเราที่เดินทางตามหาอาจารย์ชัยยานะครับ หลายวัดหลายสถานที่นะครับผม ตามก็ไม่เจอนะครับผม ก็แอดมินก็พยายามตามให้แล้วนะครับผม แต่ไม่เจอนะครับ แต่เราก็ได้ตัวเลขเหมือนเดิมนะครับผม ได้ตัวเลขมาให้กับทุกท่านนะครับ ตัวเลขของอาจารย์ชัยยานะครับผม นะครับ 21 ตัวเดียวนะครับ